สวัสดีค่ะทุกคน พอดีว่าตอนนี้นะคะปูกำลังมาเช็คต้นบอนสีค่ะ แล้วก็ปูสังเกตเห็นนะคะว่าบอนสีต้นสีชมพูนะคะที่เราเห็นกันตอนนี้นะคะ เอ่อ เขาไม่ยอม ผลิใบใหม่ออกมานะคะ นานแล้วนะคะ ประมาณสักเดือนหนึ่งน่าจะได้นะคะ ปูก็เลยคิดว่าเขาน่าจะมีหัวใต้ดินนะคะ เดี๋ยว อ่ะ น่าจะมี อ่า เขี้ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการขุดเนี่ยค่ะ ก็ขุดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปล้างน้ำกันค่ะ อันนี้ก็คือปูล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะสังเกตได้ว่าหัวเขาก็เล็กอยู่นะคะ แล้วก็ มีเขี้ยวนะคะ อยู่รอบๆหัวนะคะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่าที่ปูสังเกตเห็นนะคะ ที่ข้างใต้นะคะ เหมือนเขาจะโดนแมลงเจาะนะคะ ทุกคนคะ คิดว่าที่เขาไม่ยอมโตก็น่าจะเป็น ตรงนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ แล้วก็น่าจะเป็นที่แสงแดดด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าสีเขาเนี่ย จะออกซีดๆนิดนึงนะคะ แต่ของจริงนี่สีสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอามีดนะคะ แคะนะคะ ตรงบริเวณเขี้ยวค่ะ แต่ที่จริงแล้วน่าจะตัดรากออกก่อนนะคะ แต่พอดีปู เอ่อ ลองแคะให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ก็ ปาดตรงบริเวณที่ถ้ามีข้อต่อนะคะ ก็ ปาดตรงบริเวณข้อต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ เฉือนเอาขอบๆตรงคิ้ว เขาออกมานะคะ เนี่ยค่ะ รากก็จะติดออกมาด้วยนะคะ ก็จะยากนิดนึงนะคะ ในการ แคะเขี้ยวค่ะ ก็ตัดรากก่อนนะคะ ตัด รอบๆบริเวณที่เราจะ แคะเขี้ยวเขาออกนะคะ ก็ค่อยๆตัดนะคะ ระวังโดนเขี้ยวเขาค่ะทุกคน เราจะไม่ตัดหมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง เอ่อ เอาต้นแม่เขาเนี่ยไปลงปลูกไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วปูก็จะไม่ผ่าหัวเขานะคะ เนื่องจากว่าหัวเขายังเล็กมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ต้นลูกเขานะคะจะใหญ่กว่าต้นแม่อีกนะคะ ที่ ที่ปูผ่าไปครั้งก่อนนะคะ ตอนนี้ต้นลูกเขาก็คือจำหน่ายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ล็อตหนึ่งนะคะ อันนี้คือล็อตที่สองนะคะ ก็คือแคะเขี้ยวออกมาค่อยๆแคะนะคะ ก็ ถ้าท่านใดนะคะมีใบมีดโกนนะคะ ก็ใช้ใบมีดโกนแคะได้ค่ะ เพราะว่าใบมีดโกนจะบางนะคะ แล้วก็แผลเขาเนี่ยจะค่อนข้างเรียบนะคะ แต่ว่าถ้าใช้มีดอย่างที่ปู เอ่อ แคะอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะทุกคน เพราะว่าบอนเขาจะทนมากเลยค่ะ เราจะเบามือมากๆเลยนะคะ เพราะว่าต้นเขาเล็กค่ะ ที่จริงถ้าจะไม่แคะก็ได้นะคะ แต่ว่าต้นเขาไม่ยอมโตค่ะทุกคน อาจจะเป็นหลายๆสาเหตุนะคะ อาจจะเป็น เอ่อ บริเวณที่ปูปลูกด้วยนะคะ แล้วก็ปุ๋ยนะคะ อาจจะ ไม่ถึงเขาอะนะคะ บริเวณที่ปูปลูกก็ค่อนข้าง เอ่อ จะแดดนะคะ แดดจัดนะคะ มีร่มไม่เยอะนะคะ เขาก็ แต่ว่าสีเขาสวยนะคะ ของจริงเนี่ยสีสวยนะคะ สี สีชมพูหวานมากๆนะคะ แต่ในกล้องเนี่ยสีเขาจะซีดนิดนึงค่ะ นะคะ นี่ปูก็จะเก็บไว้นะคะ ข้างใต้นะคะ ก็ ผ่าแค่นี้นะคะทุกคน แล้วใบที่มีนะคะ ปูจะตัดทิ้งหนึ่งใบนะคะ แล้วก็เหลือใบล่าสุดไว้แค่ใบเดียวก็พอนะคะ ที่จริงถ้าจะตัดหมดก็ได้นะคะ แต่ว่า ปูเสียดายนะคะ แล้วใบล่าสุดของเขาเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ ปูก็จะเก็บไว้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบ เอ่อ เร่งรีบอะไรนะคะ แล้วเราก็ใช้ปูนแดงนะคะ ทารอบๆตรงที่เราผ่านะคะ ที่เราแคะเขี้ยวออกไปนะคะ ทารอบๆแล้วเราก็ผึ่งเขานะคะ ไว้รอปูนแดงแห้งแล้วเราก็เอาไปลงปลูกค่ะ อันนี้เขี้ยวที่เราแคะได้นะคะ ก็จะได้อยู่ประมาณ ห้า ชิ้นนะคะ ห้า ชิ้นนี้นะคะ แต่ละชิ้นก็จะมีเขี้ยวไม่ต่ำกว่า สอง เขี้ยวนะคะ ทุกคน ก็ เอ่อ เยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอา ปูนแดงนะคะ แช่น้ำ แต่ที่จริงเราเอาปูนแดงมาปาดเลยก็ได้นะคะ ทุกคนก็จะเร็วนะคะ ไม่ต้องแบบแช่น้ำแล้วก็เอาไปผึ่งนะคะ แต่ว่าปูก็ทำวิธีการแช่น้ำค่ะ ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าการแช่น้ำเนี่ยเราจะต้องเอาไปผึ่งนะคะ ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะคะ ปูจะแช่ไว้ประมาณสักสองนาทีนะคะ แล้วก็ เอามาผึ่งนะคะ เพื่อให้เขา เพื่อให้ปูนแดงเนี่ยได้เคลือบนะคะ ตัวน้ำปูนแดงนะคะ ปูก็จะเอาไปเทราดนะคะ บริเวณต้นไม้รอบๆนะคะ อันนี้ผึ่งเสร็จแล้วนะคะ พอผึ่งเสร็จแล้วปูก็จะเอามาลงใกล้ๆแม่เขาต้นเมื่อกี้นะคะ ที่เราแคะนะคะ อันนี้ปูเอามาปลูกลงแล้วนะคะ เพื่อความรวดเร็ว <laughs> นะคะ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาวางลงไปเลยค่ะ เอาตรงบริเวณขาวๆนะคะ วาง วางลงไปค่ะ ก็วางไว้รอบๆเลยนะคะ ปูอยากจะให้เขาแบบออกมาแบบเป็นพุ่มสวยๆนะคะ ก็อีกประมาณสัก สามสี่ เดือนนะคะ ทุกคน บริเวณนี้นะคะ ก็จะมีต้นสีชมพูนะคะ บอนสีสีชมพูนะคะ สวยๆนะคะ เป็นกอเลยนะคะ ก็จะได้มาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็แค่รดน้ำนะคะ ก็พอนี่ค่ะ อันนี้คือที่ปูปลูกไว้นะคะ นี่ใช้ระยะเวลาในการปลูกเนี่ยประมาณแค่ หกเจ็ด เดือนนะคะ ทุกคนคะ ปูก็มี แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีอยู่ที่ในโรงเรือนอีกนะคะ ก็เยอะเลยนะคะ อันนี้แค่บางส่วนนะคะ ต้นทุนนะคะ ก็คือได้ ได้ทุนคืนมาเกือบหมดแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือ เราคิดง่ายๆนี่ก็คือกำไรของเรานะคะ กำไรนี่ก็คือการดูนะคะ ดูเพื่อความสวยงามนะคะ ดูแล้วก็มีความสุขนะคะ ที่ได้ ที่ได้เห็นนะคะ ต้นไม้ของเรานะคะ เติบโตนะคะ แล้วก็มีสีสันที่สวยงามค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดเป็นกำกดหัวใจนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ